เกาะติดประเด็นการ MATCH ธุรกิจระดับหมื่นล้าน ระหว่าง BTS และ JMART พร้อมสัมภาษณ์สุด Exclusive กับผู้บริหาร BTS Group คุณกวิน กาญจนพาสน์ นำทัพขับเคลื่อนธุรกิจด้วยกลยุทธ์ 3M Move บุกเบิกในด้านการเดินทาง โดยมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของผู้คน Mix ก้าวไปไกลอีกขั้นสู่การเป็นผู้ให้บริการ O2O Solution แบบครบวงจร และ M ตัวสุดท้าย MATCH สร้างพันธมิตรทางธุรกิจด้วยการแบ่งปันเครือข่าย Move และ Mix
ผมก็มีดีลใหม่ดีลที่เราให้ VGI ให้ UCity ได้ไปลงทุนที่ JMART Group อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นโปรเจกต์แรกของ MATCH 1 บวก 1 ก็ต้องเป็น 3 แต่ใช้ระบบอะไรก็ใช้ระบบของ Move กับ Mix ที่เรามีอยู่ในมือ อันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าต่อไปน่าจะเป็น sharing world อ่ะเราก็พยายามต้องเอาข้อมูลแบบนี้ไปแชร์กับพันธมิตรแล้วก็ partner อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือสมองของทาง BTS Group ภายใน 6-9 เดือนนี้เราก็อยากให้พวก JFinCoin หรือ Cryptocurrency ของทาง JMART มาฉายในระบบหรือ Family ของ BTS Group ทั้งหมดให้ได้ ผมหวังว่าระบบหรือกลุ่มของ JMART จะพา BTS ไปต่างจังหวัดได้อีกหนึ่งระดับ แน่นอน Kerry ก็เป็นบริษัทที่จะพาเราไปต่างจังหวัดได้อยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่ม Singer แล้วเพิ่ม JMART เข้ามาน่าจะพาเราไปได้ไกลกว่านี้อีก แต่กลับกันผมคิดว่าทาง JMART Group จะให้เราไปลงทุนชัดๆก็คือทำให้บริษัทแข็งแรงมาก เขาก็ต้องไปขยายสาขาของเขา วันนี้เราจะพยายาม booster ใส่เข้าไปทั้งกลุ่มของ JMART ทำให้เขาเติบโตได้เร็วขึ้นต่างคนต่างเสริมกัน